เอาละครับว่าคราวนี้ TMY ขึ้นรถแล้วครับ เนื่องจากเราเหนื่อยเกินไป
เหนื่อยมากครับ
เราเหนื่อยเกินครับ ยังไม่ถึงไปยังไม่ได้ไป
<laughs>
เราพิชิตยอดเขาไม่สำเร็จนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าเราเหนื่อยกันขาด
เอาละครับอ่า เราจะกลับไปที่ลานจอดรถนะครับ
เฮ้ยเบสมานั่งนี่เบสเบสมานั่งเนี่ย
เออ
ใครจะไปร้านจอดรถไหมครับ ร้านจอดรถ ถ้าไปป่าหินงามรอคันถัดไปนะครับ
ไป
ป่าหินงามรอคันถัดไปครับผม
มีแกต่ำมาก มันดีวะ ถ้าเกิดทาง โอ้ย ถ้าเกิดมันมีคล้ายบันไดเลื่อนขึ้นมา
น่าสร้างไหมล่ะ
แป้งแป้งแป้ง
นี่ครับคนถ่ายครับ
ถ้าเกิดเขาตั้งบันไดเลื่อนขึ้นมา ไม่ไม่บันไดเลื่อนแบบเรียบๆอ่ะ